Let's rock.
สวัสดีครับเรื่องเด็ดเจ็ดยับกับช่องของ Hattrick Hero ในวันนี้ครับขอนำเสนอเรื่องราวอัจฉริยะผู้คิดค้นเกเก้นเพรสซิ่งราล์ฟ รังนิก สำหรับชื่อราล์ฟ รังนิกนี้นะครับหลายๆคนน่าจะพอเคยได้ยินหรือว่าผ่านหูกันมาบ้างไม่มากก็น้อยใช่ไหมล่ะครับและตอนนี้ครับก็มีข่าวเชื่อมโยงกับแมนยูด้วยนะครับโดยก่อนหน้านี้เนี่ยก็มีข่าวว่าจะมาเป็นผอ.กีฬาคนใหม่ของนิวคาสเซิลแต่ท้ายที่สุดเนี่ยดีลนี่ก็เงียบไปจนกระทั่งมีกระแสออกมาอีกรอบนะครับว่ารังนิกมีข่าวเชื่อมโยงจะเป็นนายใหม่ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแทนที่ของโอเล่กุนนาโซชาซึ่งตอนนี้ครับเขาเป็นหัวหน้าที่ดูแลเกี่ยวกับเรื่องของพัฒนาทางสโมสรของโลโคโมทีฟมอสโกอยู่นะครับผมก็เป็นผู้อำนวยการแหละนะฮะแล้ววันนี้ครับผมจะพามาดูแล้วก็รู้จักกับราฟ รังนิกครับ เขาเกิดเมื่อ ยี่สิบเก้า มิถุนายนในปี หนึ่งเก้าห้าแปด ครับตอนนี้ หกสิบสาม ปีแล้วนะครับเกิดที่แบ็กนังครับที่ประเทศเยอรมนีในอดีตเนี่ยก็เคยเป็นนักฟุตบอลมาก่อนครับได้ตำแหน่งกองกลางตัวรับนะครับก็เคยอยู่กับพวกฮิลบรอน ยู แอล เอ็ม สตุตการ์ดมาก่อนนะครับผมแล้วก็แขวนสตั๊ดไปแล้วก็เคยไปคุมทีมพวกสตุตการ์ดสำรองสตุตการ์ด ยู สิบเก้า แล้วก็มาถึงสตุตการ์ดชุดใหญ่ครับในปี เก้าเก้า จากนั้นมาครับ สองพันหนึ่ง ครับไปคุมฮันโนเวอร์ไปชาลเก้ฮอฟเฟนไฮม์ชาลเก้ศูนย์สี่ อาร์เบไลซิกและก็ปัจจุบันเนี่ยก็เป็นผอ.กีฬานะครับผมของโลโคโมทีฟมอสโกในลีกของรัสเซียนะครับและคนนี้ครับเคยเป็นผู้อำนวยการกีฬาของ อาร์ บี ไลซิกมาด้วยนะครับแล้วก็ทำหน้าที่เป็นหัวหน้าด้านกีฬาและพัฒนาผู้เล่นของ Red Bull ทั้งในบราซิลและก็นิวยอร์กที่สหรัฐอเมริกาเลยครับซึ่งครั้งหนึ่งครับเขาเคยเปิดเผยว่าเขาเนี่ยไม่ปิดโอกาสที่จะรับงานผอ.กีฬาของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแต่ว่าต้องมีข้อเสนอที่ดีมากเพื่อทำให้เขานั้นออกจาก อาร์ บี ไลซิกได้แต่สุดท้ายก็หายเงียบไปครับ ที่บอกมาเนี่ยมันคือข้อมูลคร่าวๆครับคราวนี้เนี่ยมาลงลึกกันหน่อยแล้วกันนะครับราฟ รังนิกครับมีอาริโกซาคีครับตำนานกุนซือชาวอิตาเลียนเนี่ยเป็นต้นแบบในการทำทีมแล้วก็แท็กติกเลยนะครับซึ่งคำพูดของซาคีที่รังนิกนั้นจดจำเอาไว้แล้วก็ชื่นชอบอย่างมากคือผมไม่เคยคิดเลยว่าการเป็นจ็อกกี้ที่ดีคุณต้องเป็นม้ามาก่อนคำพูดนี้แหละครับผมยังอยู่ใน cerebrum ความคิดของราฟ รังนิกตลอดมาถึงทุกวันนี้นะครับรังนิกบอกว่าโค้ชชั้นนำเนี่ยไม่เพียงแต่จะเป็นผู้นำที่ดีเท่านั้นนะครับแต่คุณเนี่ยต้องเป็นผู้ที่เชี่ยวชาญในด้านต่างๆของเกมด้วยถ้าคุณดูบุนเดสลีกาเนี่ยโค้ชมากกว่า สิบแปด คนเนี่ยไม่ได้มีอาชีพนักบอลที่โดดเด่นเลยนะไม่ว่าจะเป็นทูเคิลในอดีตเยอร์เก้นครอปในอดีตนะครับผมก็ถือว่า มีอะไรเยอะแยะเต็มไปหมดนะครับแต่เป็นโค้ชที่เก่งไงนะฮะเมื่อพูดถึงนักเตะเยาวชนครับในปัจจุบันเนี่ยมีผู้เล่นชื่อดังหลายรายครับที่ผ่านการดูแลของรังนิกมาแล้วสมัยที่แกยังเป็นโค้ชอยู่นะครับมันจะเป็นติโมแวร์เนอร์นาบีเกตาซาดิโอมาเนโยชัวคิมิดพวกนี้ครับโดยรังนิกครับใช้เวลา สิบเอ็ด ฤดูกาลครับในการพาไอเบเรซิก ไต่เต้ามาในลีกระดับดิวิชั่นห้าครับก้าวมาเป็นสโมสรชั้นนำในเยอรมัน แล้วก็พาไรซิกเนี่ยทะลุเข้าไปถึงรอบรอง ของยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกมาได้ซะด้วยนะครับรังนิกครับเคยเป็นทั้งกุนซือและก็ผอ.กีฬาให้กับไรซิกนะครับรวมถึงเป็นหัวหน้าฝ่ายกีฬาและพัฒนาฟุตบอลในเครือของเรดบูลนะครับเขาบอกว่าอาชีพเทรนเนอร์ของเขาเองเนี่ยเริ่มตั้งแต่อายุ สิบเก้า แล้วนะครับส่วนนักฟุตบอลทีมชุดใหญ่ตอนนั้นเนี่ยก็มีอายุ ยี่สิบห้า ปี และในเยอรมันในตอนนั้นครับแทบเป็นไปไม่ได้เลยที่คุณจะมาคุมทีมดิวิชั่นหนึ่งแล้วก็ดิวิชั่นสองในอายุน้อยๆแบบนั้นนะครับโดยนั่นของรังนิกครับไม่ชอบระบบ สามห้าสอง ครับซึ่งตอนนั้นเนี่ยตอนที่เขายังเป็นวัยรุ่นอยู่นะครับก็ยังเป็นหนุ่มๆอยู่นะฮะแต่ตอนนั้นเนี่ยเขาบอกว่า สามห้าสอง เนี่ยมันฮิตมากๆในเยอรมันโดยส่วนตัวเนี่ยเขาชอบแท็กติกคู่เซนเตอร์สองคนกองกลางตัวรับสองคนปีกสองคนทำให้ทีมเกมริมเส้นไปครับแล้วก็มีเพลย์เมคเกอร์เบอร์สิบในการบัญชาเกม คอยสร้างสรรค์หลังหัวหอกหน้าเป้าหน้าคู่อะไรก็ว่ากันไปครับเขาบอกตัวเขาเองเนี่ยอยากเล่นในรูปแบบที่แตกต่างออกไปครับแล้วก็ในช่วงเวลานั้นเนี่ยเขาได้เจอกับเฮลมุต กรอสนะครับซึ่งเป็นผู้ที่มีอิทธิพลอย่างมากในการเลือกใช้ระบบลิเบโรในวงการบอลเยอรมันในยุคนั้นและกรอสคนนี้แหละครับผมเป็นที่ปรึกษาในยุคแรกๆของรังนิกคนนี้ครับนอกจากนี้ครับยังมีโค้ชเยอรมันคนอื่นๆครับอีกหลายคนเนี่ยแนะนำให้เขารู้จักการ mark zone ครับจากเทคนิคนี้ซึ่งตอนนั้นเนี่ยเอซีมิลานนำมาใช้อยู่ซึ่งเขาศึกษาการเล่นของมิลานอยู่นานเลยนะครับแล้วก็ถึงบางอองว่าอ๋อ นี่คือแนวทางฟุตบอลที่ผมอยากจะนำมาใช้ในทีมนั่นแหละถ้าผมคุมทัพอะไรแบบนี้ครับและนั่นครับคือจุดกำเนิดของเกเกนเพรสซิ่งย้อนกลับไปครับในปี หนึ่งเก้าเก้าแปด ครับรังนิกคนนี้เนี่ยได้นำเสนอแนวทางแท็กติกของตัวเองกับช่องทีวีแห่งหนึ่งในเยอรมนีบ้านเกิดนะครับซึ่งเสนอความคิดของตัวเองออกไปแล้วก็ได้รับคำชมมากมายและก็ถูกยกย่องนะครับว่ารังนิกคนนี้คือศาสตราจารย์ด้านฟุตบอลเลยครับโดยในของรังนิกนะครับผมอธิบายเกเกนเพรสซิ่งนะครับว่ารูปแบบการเล่นเนี่ยคล้ายๆกับที่ดอร์ทมุนด์เล่นและก็ลิเวอร์พูลเล่นแหละภายใต้การคุมทีมของคล็อปในตอนนั้นนะครับผมทำให้พวกเราเนี่ยก็จะกดดันสูงในแดนคู่แข่งและก็สร้างสรรค์เกมรุกทันทีเมื่อได้บอลมาครอบครองแต่จะไม่จ่ายพร่ำเพรื่อนะและผู้รักษาประตูเนี่ยไม่ควรเป็นคนที่มีการเล่นกับบอลมากที่สุดในทีมซึ่งมันเป็นแบบนั้นกับทุกลีกนะครับและทุกประเทศเพราะผู้รักษาประตูเนี่ยมีข้อจำกัดทางเทคนิคมากกว่าตำแหน่งอื่นบางคนเนี่ยเซฟดีแต่ใช้เท้าไม่ดีอะไรแบบนี้ครับดังนั้นเนี่ยต้องให้แน่ใจว่าผู้รักษาประตูจะสัมผัสบอลน้อยที่สุดและก็ต้องเอาบอลกลับมาให้เร็วที่สุดควบคุมสถานการณ์สร้างเกมรุกโต้กลับไวและก็เล่นด้วยความเร้าใจครับ เดินด้านของรังนิกครับไปคุมฮันโนเวอร์ในลีกาสองของเยอรมันครับในปี สองพันหนึ่ง ถึง สองพันสี่ รังนิกก็ได้โอกาสคุมทีมในบุนเดสลีกากับชาลเก้ศูนย์สี่เป็นเวลาหนึ่งปีก่อนจะไปคุมฮอฟเฟนไฮม์ในลีกาสองอีกครั้งครับในปี สองพันหก แล้วก็พาฮอฟเฟนไฮม์ทีมนี้เลื่อนชั้นมาเล่นสู่บุนเดสลีกาได้ในปี สองพันแปด โดยปีแรกของเขาในบุนเดสลีกาครับในปี สองพันแปด นั้นเจอกับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ภายใต้การนำทัพของเยอร์เกนครอปซึ่งครอปในตอนนั้นเนี่ยเพิ่งจะมาจากไมล์ศูนย์ห้าแล้วก็รังนิกคนนี้นั้นโอ้โหถล่มครอปไปถึง สี่ต่อหนึ่ง ครับในตอนนั้นครอปนี่หัวเสียอย่างมากทีเดียวครับมาถึงปีปี สองพันสิบเอ็ด นะครับรังนิกเนี่ยอำลาฮอฟเฟนไฮม์ครับและก็ไปคุมชาลเก้ศูนย์สี่ในช่วงเวลาสั้นๆและก็พาชาลเก้ทีมนี้เข้าถึงรอบรองชนะเลิศยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกได้ด้วยนะครับจากนั้นเนี่ยเขาก็ไปเข้ารับตำแหน่งผอ.กีฬาคนใหม่ของเรดบูลซาลซ์บวร์กในออสเตรียในปี สองพันสิบสอง ครับ การย้ายไปทำงานที่ซาลซ์บวร์กเนี่ยถือว่าเป็นก้าวแห่งความสุขความสำเร็จมากๆของรังนิกคนนี้เลยก็ว่าได้นะครับเขาพัฒนาทีมเยาวชนของสโมสรและก็ปรับโครงสร้างการทำงานใหม่แทบทั้งหมดรวมถึงยังมีทีมมองคุณภาพในการสรรหาดาวรุ่งฝีเท้าดีเข้าสู่ทีมรังนิกครับนำเสนอนโยบายใช้ประโยชน์จากนักเตะเยาวชนเป็นจุดศูนย์กลางเขาเนี่ยมีทีมงานคอยวิเคราะห์และก็นำความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีมาใช้ในการทำงานทุกด้านเลยนะฮะนอกจากนี้เนี่ยทำให้สโมสรได้กำไรมหาศาลจากการขายผู้เล่นอีกด้วยแหมถ้าพูดถึงซาลซ์บวร์กเองครับเราก็จะเห็นว่านักเตะฝีเท้าดีนั้นมาจากซาลซ์บวร์กในการ เจียระไนนักเตะเหล่านี้ครับในระหว่างปี สองพันสิบห้า ถึง สองพันสิบเก้า ครับรังนิกเนี่ยย้ายไปทำงานกับไลป์ซิกและก็ทั้งในตำแหน่งเทรนเนอร์และก็ผอ.กีฬาควบคู่กันไปนะครับแล้วก็เป็นวางระบบโครงสร้างการทำงานของสโมสรในเครือเรดบูลทั้งหมดอย่างซาลซ์บวร์กนิวยอร์กเรดบูลสหรัฐเรดบูลบรากันติโนในบราซิลนอกจากนี้ครับวิสัยทัศน์อันสุดยอดของเขาแล้วรังนิกยังเป็นคนที่ค้นพบเพชรเม็ดงามอย่างมากมายครับไม่ว่าจะเป็นซาดิโอมาเน่นาบีเกตาทาคุมิมินามิโนะรวมไปถึงตอนที่ไปคุมชาลเก้เนี่ยก็ได้เป็นคนปั้นโจเอลมาติบขึ้นมาแล้วก็เป็นคนหาโรเบโตฟิมิโนมาจากฟูกูเรนเซ่ในลีกของบราซิล แล้วก็แผนของรังนิกนั้นปัจจุบันครับมีโค้ชหลายคนเอาไปใช้ครับแล้วก็ใช้เป็นต้นแบบอย่างโทมัสทูเคิลมาโกโรเซ่เจสซี่มาร์เยอร์เกนครอปก็มีรังนิกคนนี้เป็นไอดอลแล้วก็ใช้กันมานั่นเองนะครับผมนี่ก็เป็นเรื่องราวของราล์ฟ รังนิกนะครับเผื่อหลายคนอยากจะรู้จักครับวันนี้ก็เลยนำมาฝากกันแล้วกันนะครับผมวันนี้ขอลาไปก่อนครับนี่ก็เป็นเรื่องราวของอัจฉริยะผู้คิดค้นเกเก้นเพรสซิ่งราล์ฟ รังนิกวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ